หลังจากที่เราได้ใส่ SIM เข้าไปในนี้แล้วนะครับ เข้าไปใน Router ตัวนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมา Connect เข้าไปใน Router ตัวนี้กัน ขั้นแรกเราก็หา Wi-Fi ของ Router ตัวนี้ก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน วิธีง่ายๆก็คือเข้า Wi-Fi ของเราเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มองหาดู ชื่อมันจะประมาณนี้นะครับ สี่จี อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็จะไม่ใช่เนาะ มันมีหลายอันก็เข้าอันนี้ครับ สี่จี ชื่อมันจะขึ้นต้นด้วย สี่จี นะครับ ตัวนี้มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาให้เราแล้ว ใส่ SIM ตอนนี้ผมใส่ SIM ของ dtac อยู่ ก่อนหน้านี้ผม test ของ Truemove นะครับ แต่ตอนนี้เป็นของ dtac นะครับ ผมก็จิ้มที่นี่นะ สี่จี แล้วก็ใส่ password ไปครับว่าเป็น A ใหญ่หนึ่ง B เล็กสอง C เล็กสาม D เล็กสี่นะครับ แล้วก็จอย จอยเสร็จเห็นไหมครับ มันก็ connect ที่ Router ตัวนี้ละ ง่ายไหมครับ connect เสร็จแล้วเราก็มาลองเข้าเว็บไซต์กันดูนะครับ มันความเร็วก็เท่ากับอินเทอร์เน็ตใน SIM อะครับว่าอินเทอร์เน็ตใน SIM เรามีความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะวิ่งที่ speed เท่านั้นนะครับ อันนี้ผมใช้ สิบ เมก Unlimit ของ dtac นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลอง test speed ดูซิว่าได้ไหม speed นะครับ ก็อันนี้ก็จะอยู่ไกลๆได้ Router ได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า เมตรนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็อย่าให้เกิน สิบ เมตรนะครับ ในทางตรงเนาะ ก็ถ้ามีอะไรคั่นก็จะ speed ก็จะ drop ลงไปอีก อันนี้เรามา test สัญญาณกันนะครับ ว่าตัวเนี้ยเป็นของ dtac เนี่ยวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็คือ speed เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ผม test ให้ดูนะ อ่า ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมได้ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด อันนี้ใช้ dtac ได้ประมาณ สิบ เนาะ อัปโหลดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูอัปโหลดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ test สัญญาณให้ดูว่าความเร็วมันเท่ากับ อันนี้มันอยู่ใกล้ด้วยนะครับ ถ้าเสียบสายแลนก็เท่านี้เลย แต่ถ้าใครไม่ได้เสียบสายแลนถอยไกลไป ถ้ายิ่งอยู่ไกล Router เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสัญญาณมันก็จะ drop ลง drop ลง drop ลงเรื่อยๆนะครับ อ่าผม test สัญญาณให้ดูแล้วนะ คราวนี้เราก็ค่าที่เขาตั้งให้มานะครับ อันนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อ Router กัน ในกรณีที่กลัวข้างบ้านเขาจะมาแอบใช้งานของเราเนาะ เผื่อเขารู้ว่า password มันคือ ดี หนึ่ง บี สอง ซี สาม ดี สี่ เนี่ย ก็ให้เราเข้าที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด แต่ต้อง connect ที่ Router ตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเขา connect ที่ Router ตัวนี้อยู่ ดูจาก Wi-Fi นะครับ เรา connect ที่ Router ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ตอนนี้เรา connect ที่ตัวนี้อยู่ สี่จี เห็นไหมครับ สี่จี CPE เนาะ อ่า นะครับ สี่จี CPE เนี่ย เรา connect อยู่ตัวนี้อยู่ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อมัน ก็ให้เข้า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ เขาก็จะให้เราใส่อะไรครับ ใส่ password password เท่าที่ผมจำได้มัน admin นะ admin ทั้งคู่เลยหรือเปล่า admin ทั้งคู่เลยนะครับ ใส่ admin ทั้งคู่ไปนะครับ ผมไม่ save แล้วกัน อ่า ก็เข้ามาก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ พอเข้ามาข้างในเนี่ยครับ นี่เซตด้วย เซตด้วยมือถือนะ ผมจะมาเปลี่ยนชื่อนี่กันครับ จะมาเปลี่ยนชื่อ Wireless LAN กันนะครับ จะมาเปลี่ยนชื่อตัวเนี้ย จะมาเปลี่ยนชื่อ Router กัน เข้าตรงไหนครับ อันนี้ผมก็เข้าครั้งแรกเลยนะ เข้าพร้อมๆกันหาหน่อยนะครับ Setting หรือเปล่าเอ่ย อ่า setting แล้วก็มาเซตที่ไหนครับ เซตที่ Wireless LAN หรือเปล่า ไม่เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะครับ Network Network Mode เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดเอาแล้วกันเนาะพอดีเข้าครั้งแรกมันก็ต้องหาหน่อยว่าเมนูอะไรนะครับ Wireless LAN ดับเบิลยู พี เอส Wireless LAN Basic Setting ก็เข้าที่ Wireless LAN Basic Setting นะ ผมคิดว่านะครับ อ่า เห็นไหมครับ เข้าที่ Wireless LAN Basic Setting นะครับ เมนู Quick Setup Dial Up แล้วก็ Wireless LAN แล้วก็ Wireless Wireless LAN Basic Setting แล้วเรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้กัน พอหลังจากที่เปลี่ยนเนี่ยมันจะหลุดออกไปเลยนะครับ นะครับพอหลังจากที่เปลี่ยนเนี่ยเรามันจะหลุดออกไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเป็น อพอดีนี่ลูกค้าผมก็ให้ตั้งตั้งตามนี้นะ อ่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ password ให้เขาหน่อย ผมไม่บอก password แล้วกันนะครับ พอดีลูกค้าให้ตั้งตามนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมตั้ง password ก่อน ลูกค้าผมก็ให้ตั้งไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมตั้งไปเลยแล้วกันนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใส่ใส่ใส่ชื่อเสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ apply ตัวมันเล็กหน่อยนะนะครับ apply แล้วตอบ yes พอ yes ปุ๊บ wireless เราจะหลุดเลยนะครับ เพราะว่าชื่อมันถูกเปลี่ยนนะครับ ชื่อมันถูกเปลี่ยนนี่ success แล้วมันหลุดไปแล้วครับ มันหลุดเราก็ต้องมา connect ใหม่นะครับ ผม connect ใหม่ก็เมื่อกี้ตั้งชื่อไว้ว่าชื่อไวรัสเห็นไหมครับ มีชื่อไวรัส ผมใส่ชื่อไวรัสเข้าไปนะครับ แล้วผมใส่ password ที่ลูกค้าให้ตั้งเมื่อกี้นี้นะ ผมใส่ชื่อลูกค้า password ที่ลูกค้าให้ตั้งเมื่อกี้นี้ เสร็จแล้วก็ตอบจอย เห็นไหมครับ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะ connect ละอ่า ตัวนี้ของผมมันก็ถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ เป็นชื่อไวรัสละ Router ตัวนี้ชื่อไวรัส password ก็ตามที่ลูกค้าผมให้ตั้งมานะ แล้วเรามา test กันดูซิว่ามันเข้าเน็ตได้ไหมเอ่ย อ่า ผมเข้าเว็บนี้แล้วกันนะ เว็บบริษัทแล้วกัน ดูนะครับ ก็ speed ก็เท่ากับแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เป็น สิบ meg unlimit บริษัทเราก็ขายไอ้นี่ด้วยนะ เคส iPad Air ตอนนี้ครับ ก็เป็นการจบการใช้งาน Router สี่ จี นะครับ ที่ใส่ SIM นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi พร้อม Password นะครับ ขอจบการรีวิวการใช้ Router สี่ จี Wi-Fi LTE แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ